สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมโจจากฟอร์ดพัฒนาการนะครับ วันนี้ก็มาถึงสักทีครับ วันที่ผมมาแจ้งโปรโมชั่นใหม่อัปเดตใหม่ล่าสุดให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ และลูกค้าทุกๆ คนได้ทราบกันนะครับ ก็คือรุ่นแรกเลย Open Cab XL Plus Sport ครับ หรือรุ่นแคปยกสูงครับ ซึ่งตัวเนี้ยราคาอยู่ที่ 692,000 บาทครับ แต่โปรโมชั่นของเราครับก็คือใช้เงินออกรถเพียง 0 บาทเท่านั้นเลยนะครับออกรถเริ่มต้นคือ 0 บาทเลยนะครับ แต่จะได้รถเดิมๆนะ ก็คือเป็นรถแบบนี้เลยครับ แต่ว่าจะมีของแถมเนี่ยก็คือเราจะติดตั้งฟิล์มกรองแสงให้มีพื้นปูกระบะ liner ให้ แล้วก็มีส่วนอื่นๆให้ด้วยครับ แต่ถ้ามีอีกโปรโมชั่นหนึ่งก็คือออกรถเพียง 19,000 บาท ตัวเนี้ย19,000 บาทตัวเนี้ยครับเราจะแต่งเต็มให้เลย ก็คือเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูหลายๆ รูปแบบเลยครับ ลูกค้าอยากได้แบบเดิมๆ หรืออยากแต่งก็ทักเข้ามาได้นะครับ ก็คือ 0 บาท หรือถ้าจะแต่งเต็มก็ 19,000 บาทนะครับ งั้นเดี๋ยวไปดูรุ่น 4 ประตูรุ่นต่อไปกันเลยครับ เดี๋ยวเชิญชมตัวต่อไปเลย และอันนี้ก็คือรุ่นที่ 2 นะครับ ก็คือเป็น 4 ประตูยกสูงนะครับ ตัวนี้รุ่น XLT ครับ คันที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นสีแดงนะครับ จริงๆ เรามีทั้งสีน้ำเงิน มีสีขาว มีสีดำ มีสีบรอนซ์เงิน มีสีเทา ให้ลูกค้าเลือกเนี่ยเยอะมากเลยครับ และที่สำคัญคือตัว 4 ประตูเรามีให้เลือกทั้งเกียร์ manual และเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ และโปรโมชั่นก็มาถึงแล้วครับ ก็คือออกรถเพียง 17,000 บาทเท่านั้นเองครับ ย้ำนะครับ 17,000 บาท แต่ 17,000 บาทเนี่ยมันก็มีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ ก็ยังไงให้ลูกค้าครับทำเรื่องจองไว้ก่อน แล้วก็ทำเรื่องจัดไฟแนนซ์ได้เลย หรือว่าโทรมาหาผมก่อนก็ได้ครับ มาคุยกันมาให้คำปรึกษาด้านไฟแนนซ์กันก่อน แล้วยังไงครับ ถ้าลูกค้าเงื่อนไขลูกค้าซื้อได้ ลูกค้าก็สามารถออกรถได้ในราคานี้เลยครับ 17,000 บาทนะครับ งั้นเดี๋ยวผมรบกวนให้ลูกค้าเนี่ยโทรมาหาผมที่เบอร์ 0822048251 หรือทักเข้ามาในเพจก็ได้นะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวยังไงวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ